เอานอน ไอ้หนูเปิดไว้ไหน อันนี้ นี่ ไอ้ไก่เอาไว้ไหน อันนี้ข้างหลังเพื่อน ไอ้กินเลย ไอ้ไก่ ไอ้หมีตรงนี้ ไอ้เสืออยู่ตรงนี้ ไอ้หมีท่านอน ไอ้หมีท่ายืน ไอ้หมี
ตัวใหญ่ๆล่ะคะลูกไม่เอามาเหรอ นั่นตัวใหญ่ๆตัวนั้นไม่เอามาเหรอ เอาไว้นั่นเหรอ
ไม่
เอาไว้ตรงไหน เอาแต่งค่ะ แต่งค่ะ
ยกไปใส่ หางออกมา ออกมา ไม่เจอหางหัว แม่
ตอนนี้น้องพีคกับน้องพลอยช่วยกันจัดสตูดิโอนะคะ <laughs> ที่ถ่ายรูปค่ะ ตอนนี้กำลังจะตกแต่งที่ถ่ายรูปกันค่ะ อ้าว
วันนี้เพื่อนๆเราก็ไปเห็นเพื่อนเรา
อ้าว เอาได้แล้วเหรอคะ เอาน้องหมีนอนเหรอคะ เอาพี่หมีนอนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ตามใจเลยค่ะ ได้แล้วเหรอคะ
ค่ะ
ได้หรือยัง
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วนะ เดี๋ยวพี่พีชยังไม่ได้ รอก่อนค่ะ เอาค่ะ แอคชั่นค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ ไปเรื่อยๆเลยค่ะ เดินแต่งไปเรื่อยๆเลยค่ะ อ้าว แม่จะถ่ายให้ไปเรื่อยๆนะคะ นางแบบน้อย เอาได้แล้วค่ะ เปลี่ยนไหมคะ เปลี่ยนท่าใหม่ไหมคะ ไปค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ เปลี่ยนท่าใหม่ไปเรื่อยๆค่ะ
ท่านอนเลย